คุณกำลังรับชมเปิดตำนานครับ เปิดตำนานคลิปนี้พาไปชม สิบ นามสกุลเก่าแก่ของไทย ขอบคุณข้อมูลจากคลังประวัติศาสตร์ไทยใน บล็อกดิท ดอท คอม ครับ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก โปรดให้มีการตั้งนามสกุลขึ้นมาเพื่อความเป็นสากลเหมือนกับประเทศทางตะวันตก โดยพระองค์ให้ตราพระราชบัญญัติขนานนามสกุลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เปิดตำนานจะขอหยิบยกเอา สิบ นามสกุลที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ถึงตัวตนของบรรพบุรุษแต่ละนามสกุลมาให้ได้รับชมกันครับ มาเริ่มกันที่นามสกุลที่หนึ่ง นามสกุลบุญนาค นับว่าเป็นตระกูลที่เก่าแก่ที่สุดอีกตระกูลหนึ่งของไทย บรรพบุรุษของสกุลนี้สืบเชื้อสายมาจากพ่อค้าชาวเปอร์เซีย หรือว่าอิหร่าน มีนามว่าเชคอมัด ที่เข้ามารับราชการในกรุงศรีอยุธยา ต่อเนื่องมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ที่เชื้อสายของตระกูลนี้ได้เป็นขุนนางผู้ใหญ่หลายท่าน บางท่านได้เป็นถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน และยังเป็นต้นกำเนิดของพระมเหสี พระราชโอรสและธิดาอีกหลายพระองค์ นับได้ว่าช่วงหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์นั้น บุญนาคเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลสูงสุดของไทย ถัดมานามสกุลที่สอง ณ บางช้าง สกุลเก่าแก่ที่สืบสายมาแต่ขุนนางและเจ้านายในวงพระร่วงแห่งกรุงศรีอยุธยา และยังเป็นต้นกำเนิดของท่านผู้หญิงนาค ภริยาเอกในเจ้าพระยาจักรี ภายหลังท่านผู้หญิงนาคนี้ก็คือสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีในรัชกาลที่หนึ่ง และเป็นพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่สอง ซึ่งแตกมาเป็นราชสกุลดังๆ เช่น กุญชร ปราโมท มาลากุล สนิทวงศ์ เป็นต้น ถัดมานามสกุลที่สาม วัชโรไทย สืบสกุลมาจากพระยาอุทัยธรรม เจ้ากรมภูษามาลา ในรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งพระยามีชื่อนี้ท่านเคยรับราชการเป็นภูษามาลาในสมัยกรุงศรีอยุธยามาแล้ว เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกขึ้นปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ จึงเข้ามาถวายตัวเป็นข้าทูลละอองพระบาท จึงทำให้สกุลวัชโรไทยรั้งตำแหน่งหน้าที่ภูษามาลาอย่างต่อเนื่องมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน ถัดมานามสกุลที่สี่ สุจริตกุล ต้นตระกูลคือหลวงอาสาสำแดงและท้าวสุจริตธรรมรงค์ ผู้สืบเชื้อสายมาจากขุนนางในราชสำนักกรุงศรีอยุธยาในกรุงรัตนโกสินทร์ ถือได้ว่าเป็นสกุลที่มั่งมีวาสนาและเก่งด้านการค้าพอสมควร พระอัครมเหสีและราชินีหลายพระองค์มีเชื้อสายมาจากสกุลนี้ เช่นพระนางเจ้าสุนันทาหรือพระนางเรือล่ม พระนางเจ้าสว่างวัฒนา และพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีผู้เป็นต้นกำเนิดราชสกุลจักรพงศ์เป็นต้น ถัดมานามสกุลที่ห้า ณ ป้อมเพชร ตระกูลนี้เก่าแก่พอดู สืบทอดเชื้อสายและรั้งตำแหน่งขุนนางใหญ่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ปลูกบ้านอยู่บริเวณป้อมเพชรในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระสมุทรบุรานุรักษ์ ผู้สืบเชื้อสายได้รับพระกรุณาธิคุณโปรดเกล้าเลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นพระยาชัยวิชิตวิสิทธธรรมธาดา หรือขำณป้อมเพชร อธิบดีกรมราชทัณฑ์คนแรกของประเทศไทย ถัดมานามสกุลที่หก โรจนกุล ตระกูลของเจ้าพระยาพิษณุโลก สืบเชื้อสายมาจากบิดาซึ่งเป็นพราหมณ์ ชื่อพราหมณ์สิริวัฒนะ ราชปุโรหิต ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สามแห่งกรุงศรีอยุธยา ถัดมานามสกุลที่เจ็ด อมาตยกุล เป็นอีกตระกูลที่รั้งตำแหน่งขุนนางตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา และเป็นขุนนางสืบต่อกันมาเรื่อย โดยไม่เว้นช่อง ตั้งแต่แผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวปราสาททอง จนถึงกรุงธนบุรี จนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ รวมแล้วกว่าสามราชวงศ์ สิบห้า รัชกาล และถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างเต็มกำลังและสุจริต จึงทำให้หลายท่านเป็นพระยา เป็นขุน เป็นหลวง เป็นพระ และแตกสาขาออกไปอีกนับร้อย จึงนับว่าลูกหลานในสกุลนี้ส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการเกือบทั้งสิ้น ถัดมานามสกุลที่แปด ณ นคร สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าขัตติยราชนิคม สมมุติมไหสวรรค์ เจ้าผู้ครองนครศรีธรรมราช แห่งราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราช มีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงนายสิทธิ์ นายเวรมหาดเล็ก ในสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพร กรุงศรีอยุธยา ต่อมาได้รับตำแหน่งเป็นปลัดเมืองนครศรีธรรมราช ถัดมานามสกุลที่เก้า บุรุณสิริ เจ้าพระยาสุธรรมมนตรี ต้นตระกูลบุรุณสิริ เป็นผู้สืบเชื้อสายจากพราหมณ์ เมืองพาราณสี ประเทศอินเดีย เข้ารับราชการตั้งแต่สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แห่งกรุงศรีอยุธยา ครั้นถึงรัชกาลที่สี่ ต้นตระกูลบุรุณสิริ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาธรรมาธิกรณาธิบดี เสนาบดีกระทรวงวัง ต่อมาเมื่อชราได้รับพระกรุณาโปรดเกล้า เปลี่ยนราชทินานามเป็นเจ้าพระยาสุธรรมมนตรี ถัดมานามสกุลที่สิบ ราชตระกูลสายสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาโกษาธิบดีหรือปาน เสนาบดีพระคลังในรัชกาลสมเด็จพระเพทราชา ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นออกพระวิสุทธิสุนทร และได้เดินทางไปถวายพระราชสารของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ยังราชสำนักของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสอง องร้อยยี่สิบแปด มีดังนี้ ณรินทรางกูล เทพหัสดิน มนตรีกุล อิสรางกูล เจษฎางกูล ณรินทรกุล นามสกุลคือชื่อสกุลของแต่ละตระกูล นามสกุลจะบอกถึงที่มาของบุคคลนั้นๆว่าเป็นสมาชิกของครอบครัวใด บุคคลนั้นมาจากตระกูลใด มีใครเป็นพ่อแม่และต้นตระกูลคือผู้ใด นับตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า คนไทยไม่มีการใช้นามสกุล ใช้เพียงชื่อเรียกในการระบุตัวบุคคลเท่านั้น เช่นตาสี ตาสา ยายมา ยายใส นายมั่น นายมี ซึ่งก็เป็นการเรียกที่สนุกปากดี แต่เมื่อผู้คนมากขึ้น การเรียกชื่ออย่างเดียวเริ่มเกิดปัญหา การตั้งชื่อซ้ำๆกัน ทำให้เวลาจะสืบหา หรือระบุเจาะจงว่าคนผู้นั้นเป็นใครทำได้ยาก ด้วยเหตุที่มีความยุ่งยากเรื่องชื่อบุคคลที่ซ้ำกันมาก และเพื่อให้การสอบสวนรูปพรรณสันฐานบุคคล และเทือกเถาเหล่ากอตั้งแต่บิดามารดาให้มีความถูกต้องแม่นยำ ในหลวงรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชบัญญัติขนานนามสกุล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ซึ่งพระราชบัญญัตินี้ตราขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โดยมีการประกาศและบังคับใช้เป็นกฎหมาย ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เพื่อให้คนไทยทุกคนต้องมีชื่อตัวและชื่อสกุลให้แพร่หลายทั่วถึงพลเมืองตลอดทั่วพระราชอาณาจักร ทั้งนี้ในพระราชบัญญัติขนานนามสกุลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ได้ระบุไว้ว่า ชื่อคนไทยทุกคนต้องประกอบด้วยชื่อตัวและชื่อสกุล ชื่อตัวเป็นชื่ออันได้ให้แก่เด็กมาแต่เกิด ชื่อสกุลเป็นชื่อประจำวงศกุล ซึ่งสืบมาแต่บิดาถึงบุตร หญิงที่ได้ทำการสมรสมีสามีแล้ว ให้ใช้ชื่อสกุลของสามี หรือคงใช้ชื่อตัวและชื่อสกุลเดิมของตนได้ ห้ามมิให้บุคคลใดเปลี่ยนชื่อตัวหรือชื่อสกุลของตน หรือของบุตร หลานเหลน ผู้สืบเชื้อสายตน เว้นไว้แต่จะได้รับอนุญาตจากเสนาบดีเจ้ากระทรวงผู้บังคับราชการท้องที่อำเภอ ทั้งในกรุงและหัวเมือง ถ้าครอบครัวใดยังไม่มีชื่อสกุลใช้ ให้หัวหน้าครอบครัวนั้นเลือกหาชื่อใดชื่อหนึ่งตามสมควร เว้นแต่ว่าชื่อนั้นอย่าให้พ้องกับพระนามพระราชวงศานุวงศ์ผู้ทรงอิสริยยศฐานันดร ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไป อย่าให้เป็นชื่อที่มุ่งหมายคล้ายคลึงกับพระราชทินานาม อันเป็นตำแหน่งยศบรรดาศักดิ์ อย่าให้เป็นชื่อที่มีอรรถหยาบคาย ไม่สมควรอย่าให้เป็นชื่อ ซึ่งจะต้องเขียนเกินกว่า สิบ ตัวอักษร อย่าให้เป็นชื่อซ้ำเหมือนกับชื่อสกุล ซึ่งได้ใช้อยู่แล้วขณะวันประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้ หรือซ้ำกับชื่อซึ่งได้จดทะเบียนไว้แล้วในแขวงอำเภอท้องที่เดียวกัน หรือในแขวงอำเภอท้องที่ติดต่อกัน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากคลังประวัติศาสตร์ไทยใน บล็อกดิท ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีจากเปิดตำนานนะครับ